นี่จ้าทุกคนจ้าเราเจอร้านนี้ของอร่อยนะฮะกลางเมืองราชบุรีถนนคทาธรเลยค่ะทุกคนอ๋อตรงนี้เป็นถนนเท้าอู่ทองฮะตัดกันสี่แยกไฟแดงนะฮะทุกคนจ๋านี่ฮะ รถไฟราชบุรีเห็นยังหลังคาสีน้ำตาลนะทุกคน นี่ฮะลงมาแล้วหาง่ายมากทุกคนนี่คือเมืองคนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่งนะฮะพูดผิดพูดถูกก็ตื่นเต้นมากเลยทุกคนจ๋ากลางเมืองเช้าเช้าที่เรามาถึงประมาณเกือบสิบโมงทุกคนบรรยากาศราชบุรีเนี่ยฮะสดๆเลยทุกคนจ๋ารถมากถนนคทาธรทำไมเขาถึงชื่อถนนคทาธรนะไปเราไปหาอะไรกินก่อนทุกคนจ๋าเจอร้านในดวงใจทุกคนนะนี่คือร้านนี้ของอร่อยทุกคนจ๋านี่ค่ะ หนูเปิดกี่โมงบ้างฮะ
เปิดเจ็ดโมงครึ่งค่ะถึงบ่ายสอง
ถึง ถึงบ่ายสองเองเนาะทุกคนต้องรีบมาฮะแล้วเปิดทุกวันไหมคะ
ทุกวันอาทิตย์นะคะ
หยุดทุกวันอาทิตย์หนึ่งวันนะทุกคนจากร้านนี้ นะฮะ นี่ฮะมีก๋วยเตี๋ยวหมูด้วยแล้วก็ต้มเลือดหมูคืน ข้าวส่งข้าวซอยไก่นะฮะน้ำเงี้ยวทุกคน เดี๋ยวต้องแอบถามเขาหน่อยว่าทำไมเขาถึงมาแบบเปิดอาหารแบบในดวงใจของชาวโลกข้าวซอยไก่ทำไมหนูถึงเป็นข้าวซอยไก่ได้ลูกหนูเป็นคนเหนือหรือว่าไง
อ่าพอดีว่าแฟนเป็นคนเหนือ
ว้ายเราเป็นเป็นอาหารที่พี่ชอบมากเลยอะฮะนี่เป็นถ้าเกิดถามว่าเป็นข้าวซอยของเมืองไหนจ๊ะ
อันนี้ของเชียงราย
เชียงรายเลยนะฮะข้าวซอยอันข้าวซอยนี่เป็นอาหารจริงๆเป็นอาหารของชาวเอ่อจีนเนาะยูนนานค่ะทุกคนจ๋าฉะนั้นก็จะมีข้าวซอยเชียงรายข้าวซอยข้าวซอยลำปางข้าวซอยเชียงใหม่อะไรอย่างนี้ฮะทีนี้เขาอาจจะแบบสูตรของเขาเองเลยทุกคนจ๋านี้ นะฮะบรรยากาศตรงนี้หาง่ายมากทำเลทองมากๆเลยทุกคนไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะฮะทุกคนไปรับประทานแซ่บกันฮะ ขายได้เนาะนี่ฮะตรงนี้ ทานมากขนมจีนน้ำเงี้ยว นี่ฮะทุกคนมีข้าวซอยนะ นี่ฮะเมนูขนมจีนไส้อั่วหมูนะครับผม ของทานเล่นก็มีฮะ อ้ายไส้อั่วน่าทานมากเลย มีขนมหวานด้วยจ้า นี่ฮะมีปังปิ้งด้วยนะฮะเปิดเจ็ดโมงเช้านะทุกคนประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะฮะ อืมทุกคนดูสิ หน้าตาน่าทานมากทุกคนว้ายตายแล้วทุกคนดูสิ นี่ฮะ นี่เป็นสูตรเชียงรายนะฮะข้าวซอยที่นี่แต่เราต้องบีบมะนาวอย่างนี้ฮะ อืมบางคนชอบมะนาวขอเพิ่มนะฮะ แต่เราชอบหอมแดงค่ะทุกคน หอมแดงกินแล้วแบบต้านอนุมูลอิสระนะฮะส่วนผักกาดดองนี่ก็อาจจะเป็นของหมักของดองบางคนอาจจะไม่ชอบแต่นานๆกินทีนะฮะทุกคน นี่ ผักกาดดองต้องใส่แล้วก็เอ่อขาดไม่ได้คือคือคือ อ๋อเขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำพริกเผาฮะอยู่ไหนจ๊ะ นี่ฮะน้ำพริกเผาน้ำพริกเผาอยู่ตรงนี้ฮะทุกคน นี้เจอแล้วน้ำพริกเผาฮะทุกคนจ๋า นี่ กล่องดวงใจของฉัน น้ำพริกเผานะฮะ ใส่ลงไป นะฮะ อืมทุกคนพระเอกของเขาอร่อยมาก นะฮะ จริงๆนี่ต้องบอกว่าเป็นเป็นของดีของเขาได้เลยนะเนี่ยอร่อยขนาดนี้นะฮะ พูดถึงจังหวัดราชบุรีทุกคนนึกถึงอะไรโอ่งมังกรเหรอ ของดีเยอะเนาะไชโป๊หวานไร่องุ่นอะไรเงี้ยเนาะแต่ถ้ามาที่นี่นะนั่งรถไฟมาง่ายดายมากทุกคน อร่อยมาก อืม อืม อร่อยมากค่ะทุกคน อืม <coughs> มีอะไรอีกล่ะของดีอ่ะต้นไม้ประจำจังหวัดดอกไม้ประจำจังหวัดเดี๋ยวเรามาเฉลยกันในคลิปหน้าแต่ข้าวซอยทุกคนจริงๆข้าวซอยเนี่ยตำรับก็คือมาจาก จีนมุสลิมที่เข้ามาทางตอนเหนือของไทยและลาวนะเขาบอกสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่มีใส่กะทินะแต่ไทยเรามาประยุกต์ให้มันเข้มข้นขึ้นใส่กระทงกะทิเป็นสูตรที่ชาวโลกหลงรักเป็นน้ำซุปที่ดีที่สุดในโลกเลยนะจ๊ะฉะนั้นถ้ามาราชบุรีอย่าลืมมาร้านนี้นะฮะเดี๋ยวเราพาไปดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งทุกคน อืม นี่ค่ะทุกคนอร่อยจริงค่ะ อยู่ในร้านไม่กล้าพูดเสียงดังทุกคน ราชบุรีมีคนดังๆหลายคนนะที่เป็นแบบสร้างชื่อกับราชบุรีใครบ้างอ่ะอ๋อดีเจพุทธไงผัวจุ๋ยอะวรัชยาน่ะสามีเขาก็เป็นคนราชบุรีนะ โป้งวราวุธนักร้องในอดีตใช่ไหมเดอะสตาร์มีอยู่คนหนึ่งก็แบบชื่อวราวุธเหมือนกันน่ะเออนั่นก็เป็นชาวราชบุรีเนาะ ลินลณีศรีเพ็ญเหรออ๋อลินลณีศรีเพ็ญก็เป็น นางเอกบ้านบ้านเมืองอยู่ที่นี่ด้วยบ้านเกิดเธออ่ะก็อยู่ที่ราชบุรีนะทุกคนแล้วใครอีกอ่ะ ช่วยกันนึกสิทุกคน อืม อืมอันนี้แอบแอบชิมแล้วอร่อยมากทุกคนใส่พริกน้ำส้มนิดหน่อยก็ลงตัวเลยทุกคนจ้ะ อันนี้ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะจ๊ะทุกคน อืมทุกคน นี่ค่ะ ขนมจีนน้ำเงี้ยว แต่แต่สูตรเชียงรายนะจ๊ะ อืมอร่อยมากทุกคน สูตรเชียงรายค่ะก็ต้องใส่ดอกงิ้วด้วยนะสูตรเชียงรายแต่ถ้าเชียงใหม่เขาบอกว่าเขาใส่เต้าเจี้ยวอะไรเป็นสูตรไม่เหมือนกันแต่ที่นี่อร่อยจริงอ่ะทุกคนอาป้อนนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยเป็นอาหารไทยใหญ่ที่อพยพมาอยู่ทางตอนเหนือของไทยมาจากนู่นเลยนะพม่งพม่าไทยใหญ่รัฐฉานนะฮะทุกคน อ่ะป้อน อืม นี่ครับคนบรรยากาศหน้าร้านนะฮะตรงสี่แยกไฟแดงทำเลทองมากถนนคทาธรแต่เดี๋ยวเรา มาเช็คอินความอร่อยที่นี่แล้วจากรถไฟไม่ไกลถูกไหมฮะอร่อยมากเดี๋ยวเราจะไปเช็คอินที่โรงแรม อี เอส เอ็ม อาร์ Stay Boutique ดีไหมกำลัง search หากันเสาะหาที่พักน่ารักน่ารักค่ะทุกคน อี เอส เอ็ม อาร์ Stay Boutique อยู่ตรงไหนเดี๋ยวเรามาตามกันไปจากร้านนี้ของอร่อยกันนะฮะไม่ไกลประมาณกิโลกว่าๆทุกคนจ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ